อ่าสวัสดีค่ะนักเรียน ครูทำวิดีโอ อธิบายเพิ่มเติมนะคะของบทเรียนวันศุกร์นี้ มันอยู่หน้า สี่สิบเจ็ด ค่ะนักเรียนนะคะ เป็นเรื่องของการใช้คำกริยาวิเศษคำกริยาวิเศษภาษาอังกฤษเราเรียกว่า adverb ค่ะ หน้าที่ของมันคือขยายกริยา เช่นกริยาที่มันมีหน้าตาเช่นคำว่า walk แปลว่าเดินเดินอย่างไร ในที่นี้เราอาจจะบอกว่าเดินอย่างเร็วเราก็เอาคำว่า fast มาใส่ walk fast เห็นไหมคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ cursor ครูไม่เป็นใจเลย walk fast เดินอย่าง slowly ได้ไหม walk slowly ได้ เดินอย่างดังได้ไหมได้ walk loudly เดินทิ้งส้นเท้า เดินอย่างเงียบๆได้ไหมได้ walk quietly ต่อไป ยิ้มค่ะยิ้มอ่ะยิ้มแล้วก็มีขยายยิ้มยิ้มเป็นกริยายิ้มแบบไงคะยิ้มแบบโกรธๆมีไหม <laughs> ไม่มีเนาะมียิ้มแบบเศร้ามียิ้ม smile sadly นะฮะอ่า ยิ้มอย่าง happily เนี่ยยิ้มอย่างมีความสุขนะบางอัน อ้าวเราทำอะไรดี เอาเราเรียนหนังสือเรา study study แบบ patiently อย่างอดทน study แบบ เรียนแบบอะไรดี carefully เรียนอย่างตั้งใจ เรียนอย่าง badly เรียนอย่างไม่ค่อยสนใจนะอย่างแย่เลย เรียนหนังสืออย่าง happily เรียนอย่างมีความสุข นะฮะ เรียนอย่างหนักได้ค่ะ เรียนแบบ hard study hard ใช่ไหมคะเออนะคะเรียนนะ เนี่ยค่ะนักเรียนคำว่าคำกริยาวิเศษภาษาอังกฤษเรียกว่า adverb มันใช้แบบนี้ค่ะ มันต้องมีกริยา อ่าทีนี้เรียนดูนะ มันออกเสียงว่าอะไรบ้าง ตัวแรกค่ะ angrily มันมาจากคำว่า angry ที่แปลว่าโกรธ angrily ทั้งหมดเนี้ยเวลาแปลเนี่ยในกรอบเนี่ยทางเวลาแปลแปลว่าอย่างไว้ก่อน แล้วก็ใส่ตัวนั้น angry แปลว่าโกรธ angrily เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม ly แปลว่าอย่างโกรธ ต่อไป bad เป็น badly แปลว่าอย่างไม่ดี อย่างแย่ อย่างเลวนะคะ bad นี่เป็นเชิงลบ carefully careful แปลว่าเต็มไปด้วยความระมัดระวัง นะคะ รอบคอบ carefully ก็คืออย่างรอบคอบ อย่างระมัดระวัง ต่อไปตัวที่สี่ carelessly แปลว่าอย่างสะเพร่า อย่างไม่รอบคอบ careless แปลว่าปราศจากความเอาใจใส่ก็คือประมาท อย่างประมาท early แปลว่าแต่หัววัน อย่างไว ไวกว่าปกติ fast ตัวนี้ fast นักเรียนสังเกตว่า มีอยู่สามคำสี่คำที่ไม่มี ly นะต้องจำไว้ห้ามไปเติม ly มันนะ เพราะมันเป็นได้ทั้งสองอย่าง แปลว่าเร็วก็ได้ fast แปลว่าอย่างเร็วก็ได้ ในกรอบนี้เขาให้เป็น adverb มันก็แปลว่าอย่างเร็ว fast happily เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม ly แปลว่าอย่างมีความสุข มันมาจากคำว่า happy hard แปลว่ามันมาจากคำว่า hard แปลว่าหนักหรือแรง Hard อีกตัวหนึ่งเป็น adverb ในกลุ่มนี้เป็น adverb เวลาแปลก็แปลว่าอย่างหนักหรืออย่างแรง Late แปลว่าสาย ในที่นี้เราก็ต้องใส่อย่างเข้าไป อย่างสายอย่างช้า Loud แปลว่าเสียงดัง loudly ก็คืออย่างดังนั่นเอง Patient แปลว่าอดทน patiently patient แปลว่าอดทนนะแต่ถ้าเป็น a patient ใน hospital เป็นคำนามแปลว่าคนไข้นะคะนักเรียนนะ เป็น adjective แปลว่าอดทน patiently เราก็เติมอย่างเข้าไปอย่างอดทน คือสรุปในหมดทั้งหมดอะแปลว่าอย่างจุดๆๆ quiet เงียบ quietly อย่างเงียบ sad เศร้า sadly อย่างเศร้า slow ช้า slowly อย่างช้า well อย่างดี อย่างเก่ง อย่างตั้งใจ อย่างอะไรที่เป็นบวกบวกค่ะนักเรียน มันมาจากคำว่า good ค่ะ แปลว่าดี เก่ง อ่าต่อไปทีนี้มาดูนะ ต่อไปนักเรียนค่ะคุณก็มีแบบฝึกหัดเข้าข้อหนึ่ง I try try ตัวนี้แปลว่าพยายาม ฉันพยายามอย่างหนัก แต่ but I couldn't could มาจากคำว่า can แต่เป็นอดีตของคำว่า can ที่แปลว่าสามารถ couldn't คือตัวย่อของ could not I couldn't win win แปลว่าชนะ the race การแข่งขันมักเชิงกีฬานะคะ race ตัวเนี้ยเป็นเชิงกีฬา ชนะไหมเนี่ย couldn't win ไม่สามารถชนะในการแข่งขัน ถึงแม้ว่าฉันพยายามอย่างหนัก เออ อย่างหนักใส่คำว่าอะไร อ้าว อยู่บรรทัดนี้ค่ะ อยู่แถวสอง เลือกสิคะ อ่า ใส่คำว่า hard เฉยๆ เอายกไปเติมเลยนะคะเนี่ยนะ อ่า ต่อไป ข้อสอง who comes to class สาย ใครเข้าห้องสาย เข้าห้องเรียนสาย เอาสาย สายคือไม่แต่วัน เอาก่อนหน้านี้ สายอยู่ตรงนี้ค่ะ แถวสอง อันนี้แปลว่าก่อน early แปลว่าแต่วัน สายอยู่ตรงนี้ค่ะ ใครได้บ้าง อ่า ตัวนี้ค่ะ ตึง late แปลว่าอย่างสาย แปลว่าสายก็ได้ แปลว่าอย่างสาย อันนี้ขยายคำว่าเข้า เข้ามา มา มาอย่างสายคำว่า late ต่อไป T มาจากคำว่า teacher อันนี้ครูย่อเอง teacher วลัยลักษณ์ has us ไม่ได้แปลว่ามีอีกต่อไปนะ นี่แปลว่า teacher วลัยลักษณ์ครูวลัยลักษณ์นั้นให้ us คือพวกเธอพวกเราทำอะไรวะ do exercise ทำการบ้านหรือทำงานในห้องเรียนอย่างเรียบร้อยใช่ไหมครูเดินดูทีละคน ใครลายมือไม่สวยครูก็จะบอกให้ปรับ ขีดเส้นใต้อะไรให้เรียบร้อยไม่ใช่ลอยไปลอยมา อย่างเรียบร้อย เอ๊ะอยู่แถวนี้ค่ะ อยู่แถวนี้ก็ได้ค่ะ มีสองตัว อ่าถ้าแถวนี้ตัวนี้ค่ะ อย่างเรียบร้อยอย่างดี well ได้ค่ะ อย่างปานีต well แปลว่าอย่างดีอย่างปานีตข้างบนมีอันอย่างเรียบร้อย carefully ค่ะ นักเรียนนะทำงานก็ให้ให้รอบคอบเนาะตัวใหญ่ตัวเล็กขีดเส้นใต้สีแดงเว้นวรรคเว้นบรรทัดนะคะครูก็จะเน้นนะคะ ต่อไปถัดไป The teacher the คุณครูคนเดียว explains ตัวนี้ครูลืมเติม s explains e x p l A I N แปลว่าอธิบาย The teacher explains the homework teacher อธิบายการบ้านอย่างอะไร She wants everyone to understand สาเหตุที่หล่อนอธิบายการบ้านอย่างเนี้ยเพราะว่าคุณครูอยากจะให้ทุกคนเข้าใจ everyone ว่าทุกคน โอ้คนนี้เติมได้หลายอย่าง อย่างอย่าง carefully ได้ไหมอย่างอย่างระมัดระวังอย่างรอบคอบได้ อย่าง loudly ได้ไหมครูเสียงดังตะโกนให้นักเรียนหูแตกไปเลยได้ ข้อที่ถูกต้องอันที่สุดคือตัวนี้ค่ะ อย่าง patiently คืออดทนอ๋อไม่เข้าใจครับ ไม่เข้าใจตั้งแต่ไหนไม่ไม่เข้าใจตั้งแต่แรกครูก็ย้อนไปใหม่ใช่ไหมอย่างอดทนอันนี้ถูกสุด อย่างช้าๆได้ไหมได้ slowly เพราะอยากจะให้นักเรียนเข้าใจสองตัวนี้ได้ อย่างดีได้ไหมได้นะคะนักเรียนนะอ้าวต่อไป Stop talking so อย่าคุย stop แปลว่าหยุดหยุดการคุย so แปลว่าขนาดนั้น so แปลว่าเพิ่มดีกรีเหมือนเพิ่มดีกรีเหล้าให้เยอะๆ อย่าคุยจุดจุดจุดขนาดนั้นในห้องสมุด library in the library library แปลว่าห้องสมุด อย่าคุยเสียงดังขนาดนั้นใช่ไหมคะ อ่าก่อนหน้าเสียงดังอยู่ตรงไหน อยู่แถวแรกไหม ไม่มี อยู่แถวสองค่ะ อยู่แถวสองอยู่ตรงไหน loudly loud แปลว่าดัง loudly ค่ะ ข้อนี้เติม loudly ต่อไป My son ลูกชายของฉัน yell เป็นศัพท์ใหม่เป็น verb นะ แปลว่าตะโกน ตะโกนเสียงดัง เวลาคนตะโกนคือ ไม่ได้เช้านะเช้าแปลว่า เอ้ยสวัสดีว่ายังไง นี่ไม่มีอารมณ์แต่ yell นี่ว้าวว้าวว้าวเลยนะคะเรียนตะโกนแบบด่านะคะเรียน when she when he gets upset get ไม่ต้องแปล แปลคือ is am are นั่นแหละ upset แปลว่าโมโห ควันออกรูทุกรูนะคะเขาเรียกโมโห คนก็ต้องตะโกนอย่างไงคะ ตะโกนอย่าง happy ไหมไม่ ตะโกนอย่างโกรธ ไหนอย่างโกรธ เนี่ยค่ะ angrily ค่ะ angrily ต่อไป อันนี้อ่านว่าตุ้มก็ได้ อ่านว่าตั้มก็ได้ อ่านตั้มตั้ม can play sports ตั้มเนี่ยเล่นกีฬาเก่งเก่ง เล่นกีฬาเก่ง ตรงนี้ต้องใส่เก่ง เล่น เล่นยังไง เล่นอย่างเก่ง because he is strong ก็เพราะเขาแข็งแรง อย่างเก่ง อย่างดี อยู่แถวนี้ค่ะ อ่า well ค่ะ อย่างเก่ง อย่างดี เออ นักเรียนเข้าใจเนาะหนึ่งถึงเจ็ดเนี่ย ครูให้ทดสอบเอา adverb นะ adverb คือกริยาวิเศษ ชื่อมันบอกขยายกริยา พยายามอย่างหนัก มาอย่างสาย ทำอย่างเรียบร้อย อธิบายอย่างใจเย็น talk อย่างดัง yell อย่างโกรธ เล่น play อย่างดีค่ะถ้ามีอย่างอย่างเป็น adverb อ่ะต่อไปสุดท้ายค่ะ ถัดไปโอ้ยตายแล้ว ถัดไป ถัดไป อ่า อันนี้มันมีประเด็นค่ะ สีชมพูนี้ นักเรียนคะมันมีตัวเลือกสองตัวเนาะ ตัวที่ไม่ตัวตัวทางซ้ายทั้งหมดเนี่ย quiet เป็น adjective ad เหมือนกันเป็น adjective adjective คือคำคุณศัพท์ และคำคุณศัพท์คืออะไรคำคุณศัพท์ก็คือคำที่ขยายคำนาม เช่นนักเรียนจะบรรยายว่าโรงเรียนนักเรียนเป็นยังไง อ๋อ โรงเรียนดีร่มรื่น โรงเรียนทันสมัย นักเรียนจะพูดถึงหัวหน้าห้องนักเรียน อ๋อ เป็นคนใจดี ใจกว้าง ตลกเนี่ย ก็คือเป็น adjective แต่ถ้าเกิดเติม ly หรืออยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมเมื่อกี้พวกนั้นนะคะ มันจะเวลาแปลแปลว่าอย่าง อันนั้นต้องมีคำกริยาอย่างไร Quiet แปลว่าเงียบ quietly แปลว่าอย่างเงียบ อันนี้เรียนดูนะข้อหนึ่งเลือกระหว่างซ้ายหรือขวา quiet quiet ไปแปลว่าเงียบ quietly อย่างเงียบเงียบ Please walk เป็นประโยคคำสั่ง สั่งใครสั่ง you ที่เราพูดด้วย walk แปลว่าเดิน กรุณาเดิน จุดจุดจุด because mom is sleeping เพราะว่าแม่นอนหลับอยู่ เดิน วงเล็บแล้วก็ถามเดินอย่างไร เออถ้ามีอย่างปุ๊บใส่อะไรคะเออใส่อันที่สองคือ quietly เพราะมันแปลว่าอย่างเงียบ แต่เวลาภาษาไทยเราบอกเดินเงียบๆหน่อยนะฮะ แต่ภาษาอังกฤษมันต้องใช้คำอย่างเงียบนะ นั่นแหละ ภาษาอังกฤษมันยุบยับกว่านะเรียนต้องจำ My bed ที่นอน is ไม่ต้องแปล แปลว่าสภาพมันเป็น very เป็นอะไรมาก เติมคำว่า soft แปลว่านุ่ม softly แปลว่าอย่างนุ่ม so I can sleep very well ไม่จริงอะที่นอนนุ่มๆบางทีก็นอนไม่หลับเนาะ ต้องแข็งแข็งปนผสม อ่ะเขาบอกว่าคนนี้ชอบที่นอนนุ่ม so ก็เลยนอนอย่างสบายเลยนะ เพราะว่าที่นอนมันเป็นไงคะ อันนี้ soft ต้องหาอะไรขยายที่นอน มันไม่มีกริยาพวกเดินพวกนั่งอะไรไม่มีนะ มันมี is am are เนี่ย ถ้ามีอย่างเงี้ย is am are เป็น adjective อ่า ขยายคำนาม bed ที่นอนเป็นคำนาม ประธานจะเป็นคำนามค่ะ ก็ใช้คำว่า soft ที่นอนนุ่ม ข้อสามเรียนดูสิข้อสามหน้าตาเหมือนข้อสองไหมเหมือนค่ะเนี่ยฮะมี verb to be เห็นไหม is am are ถ้าเราเดามั่วเราก็เดาตัวนี้ ถ้าเราไม่รู้ความหมายเราเดา แล้วมันก็ถูก angry แปลว่าโกรธ ใครโกรธต้องถาม my friends เพื่อนฉันโกรธ โกรธเพราะอะไร โกรธ that ที่ I didn't help them เวลาเขาถูกรังแกฉันไม่ช่วยเขาพวกมันก็เลยโกรธ ใครโกรธ my friends อันนี้แปลว่าทำอย่างโกรธโกรธยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะอย่างนี้ English homework ดูหน้าตาสิ เหมือนข้อกันเหมือนนี้เลยเห็นไหมเหมือนสองเหมือนสามเหมือนนี่เลย ถ้าเรามั่วเราก็เอาข้อนี้ English homework การบ้านภาษาอังกฤษมันเป็นไงคะ ง่าย easily แปลว่าอย่างง่าย เราไม่ได้แปลว่าทำนี่เราแปลว่าการบ้านง่าย ง่ายแค่ตัวนี้ And I finish finish เติม ed อ่านว่า finished แปลว่าทำเสร็จ it ก็คือการบ้าน fast ทำเสร็จอย่างเร็ว fast ตัวนี้แปลว่าอย่างเร็ว You have to have to แปลว่าจะต้อง pick up นักเรียนค่ะรถ pick up รถ pick up คือรถกระบะใช่ไหมนักเรียนเห็นข้างหลังไหม pick up แปลว่า หยิบ หยิบหรือแปลว่าอะไรอะไรอะจับขึ้นมาก็คือรับผักขึ้นมาใส่กระบะเขาไม่ให้รับคนใส่กระบะนะฮะ pick up แปลว่าหยิบจับ I have to you have to ก็บอกพูดว่าคุณจะต้อง pick up จับ the snake นักเรียนคะเวลางูตัวใหญ่เข้าบ้านเราก็เรียกปอเต็กตึงเนาะเออ the snake อ่ งูจับอย่างไรต้องถามจริงเนาะต้องจับงูอย่างแบบจับแม่งเลอะนี้ไม่ได้ต้องจับแบบต้องจับตรงคออย่าไปจับตรงหางหางก็ฟาดเอาปากมันงับเธอพอดีงับจมูกเธอพอดี มันมีอย่างอยู่แล้วค่ะเนี่ยอย่างคือ ly จับอย่างระมัดระวัง carefully ค่ะ ขยายคำว่า pick up if you do your homework ถ้าคุณทำการบ้าน ขยายทำค่ะทำก็ต้องอย่างดีอย่างรอบคอบทำให้มันเสร็จเนียนๆไป อย่างก็ต้องมีนี่ well ใช่ไหมอันนี้แปลว่าดีเฉยอันนี้มีอย่างอยู่ด้วยทำอย่างอย่างเนียนอย่างรอบคอบอย่างดี your score score แปลว่าคะแนน will แปลว่าจะ be แปลว่าเป็น great แปลว่า good นั่นเองแปลว่าดีจะ great จะเยี่ยมเลย ถ้าเธอขยันทำการบ้านเนาะอย่างควรนะให้ทำการบ้านแล้วครูก็ตรวจนะคะอย่างคะแนนนักเรียนก็จะดี เพราะฉะนั้นขยันทำการบ้านขยาย do โอ้ยโทษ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 อ่าใช้ well อันนี้ขยาย pick up จับแบบ carefully อันนี้มีไหมไม่มี is ก็คือบอกสภาพการบ้าน easy อันนี้ไม่มี มีบอกสภาพใครโกรธเพื่อนกูโกรธด้วย อันนี้บอกสภาพอะไร soft my desk soft หวังว่านักเรียนคงเข้าใจนะคะ นี่เป็นหนึ่งในข้อสอบวิชาภาษาอังกฤษหลักนะคะนักเรียนอ่าสวัสดีค่ะ